พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์แพะครับ ปอลอย พี่น้องเห็นบ่ครับ อันนี้ฟาร์มลุงมะลิเด้อครับเด้อ แพะมีแต่แม่งามๆใหญ่ๆ แม่ใหญ่ๆงามๆแม่ท้องมีบ่ตามเด้อครับเด้อยังบ่ได้ถามเพิ่น เป็นคุยอยู่ พี่น้องเบิ่งครับ เฮ็ดง่ายๆเลี้ยงง่ายๆครับพี่น้อง เอาให้กินหยังก็กินนี่มีลูกพร้อม ไอ้ลูกถ่ายท้องมั้งนี่
คนอยู่ บ้านบ่มีผู้อยู่ว่านจ้างเขามาทำความสะอาดสามร้อย บ่ทันได้ไปเบิ่งเลยเฮ็ดเกี่ยงเลย
แม่งามๆใหญ่ๆครับ งามงามแม่ใหญ่อีหลีครับ
ตายยักโตแน่ถูกๆ
มีปอลอยนะครับเนาะ บ้านอยู่ปักขุมครับอำเภอวัฒนาจังหวัดสระแก้วครับ แม่ใหญ่ๆงามๆดากโอนโตนครับ สวยๆเลี้ยงง่ายๆเฮ็ดคอกง่ายๆบ่ยากครับเฮ็ดง่ายๆเลี้ยงง่ายครับ ก็กินแต่กันเพิ่นให้กินแต่กฐินมั้งเห็นว่ามีแต่กฐิน ลุง ลุงมะลิ บ้านปักขุม เดี๋ยวเบอร์โทรจะทิ้งไว้ท้ายๆนะครับเด้อ มีอีกหม่องหนึ่งครับมันมีสองหม่อง อันนี้หม่องแรกนะครับ อันนี้ นะครับกำลังสิพาย่างไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งเนาะ บ้านลุงมะลิเดี๋ยวจะถามเพิ่นเบิ่งว่าเลี้ยงง่ายบ่ เลี้ยงยากบ่
ตัวแม่นี่นะที่ยืนอยู่เนี่ย
นี่ครับมีแต่งามๆเห็นบ่
ตัวนี้ยังขายหรอกขายตัวเดียวนี่
แพะ ลุงมะลิ บ้านปักคุ้ม
ขายตัวขาวนี่บ่
เออนี่ตัวขาวตัว
มีแต่งามๆนี่ เลี้ยงยากบ่ครับลุงมะลิเลี้ยงยากบ่ครับ
บ่
ให้กินอีหยังครับลุง
ที่กระถินนี่แหละ
กินกระถินอ๋อนี่ครับเจ้าของฟาร์มเพิ่น
อืม ไป
นี่นี่เจ้าของฟาร์มเนาะครับ
เลี้ยงมาสิบสองปีแล้ว
นะ เลี้ยงมาสิบสองปี
ก่อนพ่อมึงอีก
เนาะ
พ่อมึงตะโอคนบ้านเดียวกูตัว
อ๋อบ้าน
คนบ้านเดียวกันตัวแม่ธนูแม่ธนูตะโอ
อันนี้ หมู่พอครับหมู่พอ
อืม
ครับ เพิ่งฮู้จักอ๋อ
เออ หมู่เดียวกันพ่อมึงละ
เพิ่นยังจำผมได้ว่าซะ
หน้าก็อยู่รอกันตัว
เออเพิ่นจำผมได้เห็นบ่นั่น
อยู่ฝากหัวน่ะ เฮ็ดกับพวกพวกนี้
เพิ่นเฮ็ดเลี้ยงมาสิบสองปีนี่ได้เงินได้จับเงินเงินล้านยังครับ
สิบสองปี โอ้ยกินไปใส่ไปก็เป็นหนี้ธกสเป็นหนี้ธกสห้าแสนขายตัวนี้ใส่สมัยซื้องัว
เกลี้ยงตับเลยครับ
เออสมัย
อ๋อเห็นบ่บ่มีหนี้แล้วตอนนี้เห็นบ่
เลี้ยงเลี้ยงงัวรุ่นเดียวก็บักหมึกบักหมึกบักหมึกเลี้ยงงัวจนเมียหนีหนีออกไป
พุ่นน่ะเห็นบ่ อยู่ได้อยู่ได้ย้อนแพะครับ
อยู่ได้ย้อนแพะ
ครับเห็นบ่
หนึ่งมาเลี้ยงง่าย
แต่กี้ใหม่ๆเลี้ยง
เลี้ยงงัวเขาว่าเลี้ยงแพะจะไปขายใส่เขาไปขายเขาว่าใส่ได้ที่แรกื
ครับ อ ม
เขาว่าเดี๋ยวที่ไปจกกินเขาอยู่หมอว่าอ้าว
ครับอ๋อครับ
คนว่าไปสู่สุดแดนเนาะ
อ๋อ
แต่เลี้ยงงัวมันกินหลายงัวงัวมันกินหลาย
เลี้ยงใหม่ๆเลี้ยงจักโตครับ
ที่แรกไปกู้เงินธกสมา
อ๋อ
หกหมื่นซื้อเงินหกหมื่นเบาเลยซื้อไปเลย
โอ้ใจใหญ่เลยเนาะซื้อเทื่อเดียวเลย
ได้เอ่อได้ ได้สิบตัวหกหมื่น
ซุมื้อนี้สิบสองปีแล้วครับพี่น้อง
เนี่ย
นี่มีแต่แม่ใหญ่ๆงามๆเพิ่นคัดไว้
มาลง พวกมาอยู่สามเดือนออกลูก
ครับ
ออกลูก
สนใจก็ทักมาแวะเวียนเยี่ยมเพิ่นได้ครับ
เออเออ โอ้
ข้อมูลเนาะเดี๋ยวจะเอา
อืมผมมีมี
ลงเบอร์ไว้ให้ครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งเนาะ
ว่า
ศึกษาได้ครับ
ศึกษาได้
ศึกษาได้เพิ่นแนะนำได้เพิ่นเลยมาสิบสองปีแล้ว
<laughs>
เนี่ย ครับเบิ่งครับ
แต่ว่า
เฮ็ดเลี้ยงง่ายๆเพิ่นบ่ได้เลี้ยงยากครับ
มันเลี้ยงง่ายอยู่ดอกพันนี่แต่ว่าหากเขาลงทุนแน่ก็บ่ต้องไปตัดสูงซื้อ้หัวหารนี่หัวหารมัน
เพิ่นเลี้ยงง่าย โอ นั่นเห็นบ่
อืมเขาไม่ทุนเขาต้อง
ก็มีอาหารเสริมแหน่นิดหน่อย
อาหารเสริมนิดหน่อย
อ๋อเสริมนิดหน่อย
อาหารมัน
ต้นทุนถูกครับ
นี่
ผู้เฒ่าเลี้ยงมาสิบสองปีแล้วนี่นี่ครับ
นี่หัวอาหารมัน
ไอ้ลุงใหญ่โตผูมาไว้นี่บ่ลุง
มีหนี้มีสินก็ปลดได้ครับ
หัวใจเลย
ปลดได้หมดครับย้อนแพะอยู่ได้ซุมื้อย้อนแพะ
ลุงใหญ่โตผูมาไว้นี่บ่
ครับ นี่
เออ
งามๆครับ มาแวะถามได้ครับ
เอาผมก็ได้
แล้ว
เลี้ยงบ่ยาก
ผมก็ได้มันลูกอยู่เลยมัน
เพิ่นเลี้ยงบ่ยากเพิ่นก็อยู่ได้ซุมื้อนี้ก็ย้อนแพะครับ
ลูก ตัวผู้ตัวผู้อยู่กันไม่ได้หรอก
เป็นสัตว์ตอนแรกก็ว่าจะเลี้ยงเล่นๆเอาไปมาก็ได้เฮ็ดเป็นธุรกิจไปแล้ว
นั่นแหละเลือดร้อยเลือดร้อย ซื้อมาตัวน้อยแปดเก้าพันไม่ได้ตัวน้อย
ตอนนี้ ตอนนี้เป็นเสี่ยแล้วครับรวยแล้ว
เออ
ตอนนี้รวยแล้วครับ นี่บ้านเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นก็อยู่แบบอัธยาศัยอยู่แบบสบายๆเนาะผู้เฒ่าครับ
อืม
อืมครับเดี๋ยวเบอร์โทรจะลงไว้ท้ายคลิปนะครับเนาะสนใจจั่งใดก็มาทักทายมาแวะเวียนเยี่ยมเพิ่นได้แบบมีปัญหาอิหยังก็มาถามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะครับ นี่ครับมีแต่งามๆพอร้อยครับพอร้อยบากใหญ่ครับปันสิงโตครับ นี่พอพันธุ์นี่พอพันธุ์ครับ เห็นบ่ครับบากใหญ่บ่ร้อยกว่าโลเพิ่นบ่ครับ
นี่นี่นี่ไทยเลือดร้อยนี่เลือดร้อยนี่เลือดร้อย
นี่พอพันธุ์ เลือดร้อย
นี่แดงไว้มัน
นี่พอบากใหญ่ครับนี่ก็ถามได้ถามเพิ่นได้เพิ่นอัธยาศัยดี มีปัญหาอิหยังเลี้ยงยากบ่เลี้ยงง่ายบ่เฮ็ดจั่งใดอยู่จั่งใดนะครับ ถามได้เนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านปักขุมอำเภอวัฒนาจังหวัดสระแก้วนี่ครับบ่ไกลครับ
โค้งหน้าโค้งหน้าอุ้มหรอก
อยู่ข้อมาบ้านข้อมักนาวก็ได้รู้จักเบิดแวะมาถามได้ครับเพิ่นเลี้ยงมาสิบสองปีแล้วพี่น้องคุณน่ะกำลังไล่ตอนมาให้เบิ่งว่าซั่นพูน
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรตัวเดียวมา เอ้ย
สากลากอยู่บักอย่างหลายพี่น้อง
เอ้ย
แม่อยู่กับใหญ่ๆงามๆเพิ่นน่ะเพิ่นพูนน่ะเพิ่นคัดของเพิ่นไว้งามๆ
อืม อืมอืม เอ้ย นี่เลือดร้อยนี่แล้วไปนี่
อยู่ได้
เอ้ยแค่เลือดร้อย
เห็นบ่
เออ
นี่ครับนี่นี่นี่แตกสวดๆเห็นบ่นี่เบิ่งแม่บักใหญ่หนึ่งอุ้มก็บ่ไหวดอกคนอุ้มบ่ไหวอีหลีครับแม่หนึ่งน่ะต้องใส่สองคนพุ่นล่ะครับ
อืม
ลำๆแน่จังผมนี่อุ้มบ่ไหวแน่นอนครับปล่อยถิ่มเลยครับ เพิ่นเลี้ยง
อันนั้นตัวผู้ตัวแม่ตา
นี่
ตัวผู้
เน้นอยู่กฐิน
หน่อยนั่นน่ะ
ตัวผู้โอ้แม่ตัวแม่
ครับเพิ่นเน้นกฐิน
พูน
ก็ได้
แล้วก็เสริมอาหารนิดหน่อย
พูนหิมพูนพูน
นี่แม้ยางงามพุ่น
ตัวผู้ เออ
นะครับ
ตัวแม่เป็นตัวแม่
นี่ครับงามๆคุ้นคนอยู่ครับ
นี่ตัวนี้ก็งาม
คอกก็บ่ใหญ่ปานใดดอกเพิ่นก็เฮ็ดกันตามอัธยาศัยของเพิ่นนะครับ
โอ้ยเบ็ดไงผม
จั่งใดก็เดี๋ยวจะ
มันกวดยาก
มาเบิ่งได้ครับ มาถามแวะเวียนได้
ตามภาษาผู้เฒ่าว่างงาน
มาศึกษาได้ครับ
เออสาวว่างาน
ผู้เฒ่าว่างานอยู่ได้ญ้อนแพะหมดหนี้หมดสินธกสก็ญ้อนแพะครับ
เนี่ยนี่พอมันพอมันพอ
พุ่นน่ะเบิ่งพอมันบากใหญ่ๆพุ่นครับเบิ่งทั้งหนวดทั้งเครา
พอพันธุ์มัน อู้ซื้อซื้อมาแพงบ่ตา
เออขี่หลังได้พุ่นครับ
ฮะ
นี่ครับ
ซื้อมาแพงบ่พอพันธุ์ไงนี่นี่
นี่ครับ
ซื้อมาที่แรกหมื่นสอง
โอ้หมื่นสองโอ
หมื่นสอง
อืม้
ซื้อมาหมื่นสอง
ซื้อไปปักที
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วบัง
ซุมื้อนี้ แปะบ่ได้แล้วมั้งราคาตอนนี้
ก็ได้ดอก
ครับ
แต่ไปหาซื้อตัวหน่อยๆมาเลี้ยงไว้
<laughs>
<laughs>
เออครับ นี่เบิ่งครับ
ต้องเลี้ยงต้อยเอาทุกมื้อนี่
นี่
เออเลี้ยงไปเอา
เลี้ยงต่อยเอาอย่างเดียว
นี่เบิ่งพ่อพันธุ์เนาะ
อืม
คือบ่เอ็ดดี้ข่อยล่ะข่อยต้องเลี้ยงต้อยเอา
ครับเนาะ พู้น ซื้อมาใหม่ๆก็ค่าหมื่นสอง
ตอนนี้บ่ได้แล้วครับ
ซุมื้อนี้คือสิแตะบ่ได้ดอกหมื่นสองพี่น้องครับเพราะซื้อมาแต่น้อยเพิ่นว่า
เจ้าจักโต
ขุดเอาแต่น้อย
เจ้ามันก็โตอ่ะ
ครับ แวะเวียนถามได้เนาะครับเนาะเอาส่ำนี้ก่อนนะครับ
โอ้ขาย
เดี๋ยวแล้วเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับเด้อ
ของตะเพิ่นมีอยู่ ประมาณสิบกว่าตัวขายไปหาว่าหาตัวละ
จั่งใดก็ถามได้ครับ ROOSY ฟาร์มฝาก
เนี่ย
กดติดตามแล้วก็กด
อืม
Subscribe ผมด้วยนะครับเด้อกดแชร์ผมนำแน่ครับ
เหลือแต่ของไม่ใหญ่นี่แล้วจ้ะ
ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ
เหลือแต่ของตะเพิ่น